ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ งานช็อปนะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหน้าของเขาก็จะคาดด้วยสีน้ำตาลนะคะ ไล่สีนิดๆนะคะ ส่วนด้านในของเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กให้ฝั่งนี้1ช่องนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีช่องเล็กๆให้อีก1ช่องนะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าใบนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหมนะคะ นี่นะคะกระเป๋าสตางค์ยาวใส่ให้ดูนะคะ สามารถใส่แล้วก็รูดซิปได้นะคะ แต่เวลารูดก็อาจจะติดนิดนึง แต่ว่ารูดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ ขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ความยาวเขานะคะ ประมาณ 8 นิ้วนิดๆนะคะ เกือบๆ8 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ ก็ประมาณ 8 นิ้วนะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวสายกระเป๋าเขาสามารถปรับระดับได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะคะ ตัวสายเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะ ตัวอันนี้ก็จะรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับกระเป๋านะคะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ใช้งานกำลังพอดีนะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ